สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ยหนาวพังแห้งแท้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ การซักซ้อมนะคะอ่าในอ่ามินิคอนเสิร์ตเออไม่ใช่มินิคอนเสิร์ตเป็นอ่าระเบียบวาทะศิลป์สตรีมไลฟ์นะคะ เป็นไลฟ์ของพวกเราเองนะคะมื้อนี้เป็นอ่าการแสดงเป็นเป็นมื้อที่สองนะคะ รอบนี้เขาสิมีสี่มื้อเนาะมีเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบสามนะคะ วันนี้เป็นวันที่วันนี้เป็นวันที่เก้านะคะ การแสดงรอบที่สองของเรานะคะ เดี๋ยว แต่ละมือแต่ละมือนะคะ ก็จะมีการแสดงสลับสับเปลี่ยนไปนะคะ ว่าสิเป็นแบบใดเนาะอันนี้ครูบีนะคะกำลัง blocking อยู่นะคะกำลัง blocking อยู่ทึ่งหาดถ้าก็สิมีอ่าการสลับสับเปลี่ยนนะคะ ในสคริปต์เพลงคิวเพลงนะคะมื้อนี้ก็สิแฉะสิจื้นจักหน่อยพี่น้องว่าอันแต่ว่าก็บ่หลายบ่ปานใดนะคะ ตรงส่วนที่เป็นของท่านผู้ชมนะคะ ก็ยังโอเคดีนะคะ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็ขยับขยายได้นะคะ ผู้ชมหน้าเวทีสามร้อยคนนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ อันนี้ทีมแดนเซอร์ของเรากำลังซักซ้อมกันอยู่นะคะไลฟ์สดของเฮ้ามือนี้ทั้งสี่มือนะคะจะเป็นทีมงานของอาจารย์เอเยนนะคะ อาจารย์เอเยนสตรีมไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมร้านค้ากัน แต่มื้อนี้อันร้านร้านเครื่องดื่มเจซีบ่เปิดอู้อยู่ไกลๆบุญพี่น้องบุญอ่ะอยู่หมองเต้นบุญแต่ว่าสงสัยมื้อนี้บ่เปิดมั้งหรือจังใดก็บ่รู้แต่เราจะมาเยี่ยมชมร้านแรกก่อนนะคะ ที่ใกล้เวทีที่สุดค่ะ ร้านเสี่ยแบงค์ค่ะ อันนี้ร้านเสี่ยแบงค์ค่ะ มีอะไรขายบ้างคะวันนี้ค่ะ รอบนี้
ปิ้งครับกับลูกชิ้น
ใส่กรอกปิ้งใส่กรอกกับลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งด้วยพี่น้องเอาว่ามีหนึ่งติ
มื่อนี้ว่า
เอามื้อนี้บ่หนึ่งติ
ขาล่างซึ่งครับ
อ๋อ มื้อนี้พ่อค้าขี้คร้านล่างซึ่งนะคะ ก็เลยปิ้งเอาอย่างเดียวนะคะ ก็ดีค่ะ อากาศอากาศเย็นๆก็ต้องพ่อกับแมนได้ผิงไฟ
ก็ได้ปิ้งไฟ
ก็สิมีเครื่องดื่มน้ำนะคะ พี่น้องผู้ใดที่เข้ามานะคะก็สิมีอ่าพี่น้องผู้ใดที่เข้ามานะคะก็สิเห็นร้านค้าจากศิลปินนะคะ มื้อนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปเลยค่ะ
บอกเลย
เบิ่ง ฟ้าดูพี่น้องเบิ่งฟ้าบรรยากาศบ่น่าไว้วางใจแต่ว่า ลมก็แห้งแห้ง อันนี้เราจะมาร้านที่สองนะคะร้านเจ๊จินตลาโภชนา จินตลาโภชนานะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะวันนี้มีเมนูแนะนำนะคะกะเพราปลาหมึกค่ะ เบิ่งแต่โลโก้โลด เบิ่งแต่โลโก้โลดบ่ได้โฟกัสบ่ได้โฟกัสรูปเด้นี่แม่ ชุดใหญ่นี่แม่ อันนี้ก็เป็นร้านตามสั่งของเจ๊จินนะคะรอบที่แล้วก็มีรอบนี้ก็ยังคงเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บ แล้วก็มาฮอดอ่าร้านรองสุดท้ายของเฮาค่ะมื้อนี้ยังบ่สุดท้าย สำหรับผู้ใดที่มาในมือแรกนะคะก็ได้ซิมได้รับประทานได้ซิมกันไปแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ กำลังแต่งหน้าตัวพี่น้องย่านวัดท่าน
ขึ้นอีกตะเวนเถอะจ้า
อันอู้ลูกค้าคิดว่าลูกค้าต้องหลายค่ะมื้อนี้
เพราะว่าวันแรกนะคะก็ขายไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะเอมตำยำบูธนะคะ กะสิ
คิดว่า
ลูกค้ากันหลายพี่น้องเฮ็ด
คิดว่าจบเลยแล้วก็จะไปซิ่งร้านเลยค่ะ
<laughs> เฮ็ดกับบ่ท่านเฮ็ดน้ำบ่ท่านมือนี้ไหมค่ะก็ต้องฟ้าวแต่งหน้าจักหน่อยนะคะมื้อนี้ก็สิมีอ่า
เพราะว่าจะไปเปิดสาขาอยู่อ่ะ ร้อยเอ็ดจ้า
ที่เปิดสาขาอยู่ร้อยเอ็ด มื้อนี้ก็ส่งแบบว่า อ่าเป็นเป็นร้านที่แบบว่าแบบสมบูรณ์แบบนิดนึงนะคะเพราะว่า ฝนตก <laughs> ขั้น
ฝนตก
ขั้นบอกขั้นบอกกังกับบ่ได้นะคะเดี๋ยวฝนสิตกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันว่ามีอะไร เอมตำยำบูธนะคะเมนูตำดังนี้เลยค่ะ คืออาหารร้านอาหารในรอบนี้นะคะก็สิเป็น อ่าเหมือนเป็น signature นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มานะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้มาชมด้านหน้าเวทีนะคะกะสิบ่ได้มาลองซิมริมรสชาตินะคะ คนที่ได้ชิมได้ได้ทานก็จะมีแต่ ผู้ชมที่ซื้อบัตรหน้าเวทีเท่านั้นนะคะ ซื้อบัตรชมสดนะคะจำนวนสามไม่เกินสามร้อยคนนะคะอันนี้แคบหมูนะคะ แคบหมู by เอ็ม on นะคะก็จะมี เออแคบหมูกับต้องใส่ของเจ้าของตัวเนาะ มีหมูยอนะคะอันนี้ขนมเส้น อันนี้ส่วนนี้จะเป็นร้านยำน้องบูธนะคะเดี๋ยวจะไปดูฝั่งนี้จะเป็นยำนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นยำค่ะนี่ค่ะ อันนั้นน่าสิมีไฟอยู่ข้างหน้านี่เนาะ เขาสิเปิดบอเขาเขาไม่ได้ต่อไฟอ่ะนั่น อันนี้เป็นฝั่งร้านยำน้องบูธนะคะ อันนี้คุณแม่เฝ้าร้านอยู่นะคะ แม่เป็นคนเฝ้าร้านน้องไปไสจ้ะ ไปทางใดบุอ๋อ ยันบ่ท่านสวัสดีครับ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนเอ็มตำยำวูดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไก่ย่างใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นดาราสาวเอ้า อันนี้อันไม่คือใหม่สู นี่แม่นี่แม่นี่แม่ เอาแม่นบ่บ่แม่นไฟมันแห้งโหดจิ พอค่ะบอกว่าไม้ไผ่มันบ่ดีครับ อุ๊ยน่ารับประทานมากเลยยั่วมากยั่วน้ำลายมาก แม่ค่ะไปแต่งหนาอยู่อันนั้นก็ย่านบ่ทันคือกัน ปล่อยพ่อค่ะปิ้งอยู่ค่ะพ่อค่ะกำลังปิ้งอยู่นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ารับประทาน สีสันน่ารับประทานนะคะ สำหรับ มื้อนี้นะคะสำหรับผู้ใดที่มาชมสดๆนะคะ ต้องได้ชิมลิ้มรสแน่นอนนะคะสำหรับ ตำบักหุ่งเอ็มออนนะคะ แล้วก็ร้านยำน้องบูดโอ้ยแต่ว่าเขาคือว่าไปสั่งจากเมนูสองเมนูว่าถ้าจะปิดคลิปบ่ได้เด้อีหลี เดี๋ยวเราไปสั่งกันนะคะ แล้วเราจะดูว่าสีสันของส้มตำกับยำ จะเป็นอย่างไร แคบหมูยั่วจั่ว หมูยอ หมูยอรับประกันความอร่อยค่ะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนี้กินแล้ว
ทำอะไรดีจ๋า กรุณาอย่าสุมค่ะ
อุ้ยควันมาทางนี้ ควันมาทางนี้ <laughs>
เขาขายอยู่คุณหมิงคุณหมอ
ทางบุญทางบุญสุมกันแล้วค่ะ
ว่าของเต็มนะเจ้า แมวเจอว่าอยาก
ทางบุญสุมสุมอุดควันกันแล้วค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ซิมซิม
เราจะให้ลูกค้าชิมนะคะ
แม่ค้าจะมีการเอาให้ลูกค้าซิมนำ
ได้แล้วไหมครับ
อืม
เฮ้ยถือถือไปเลยจ้ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่ไงบอ
เฮ้อ
พอแล้วบอ
พอแล้ว
ยั่วคากันบอ
อืม แบบว่าเข้มข้น นัวบักคัก เร็วละค่ะตำซัว เอาเจ้าของร้านย่ำไปใส่
ย่างไปหาอันนั้นออเดอร์อยู่ ช้อนได้ข้างหน้าเลยนะคะ
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาตำซั่วนะคะพี่น้อง เอ็มตำยำบูธแต่ว่า พระเอกบูธบ่ทันได้มาก อ่าในส่วนตรงนี้นะคะยำนะคะ เราจะสั่งยำ อ่า หอยแครงกุ้งสดนะคะ ในป้ายบอกว่ายำสองอย่างรวมกันหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะเอาอันนี้แหละ ตอนนี้พระเอกบูธบอยูนะคะ แม่แม่เฮ็ดให้มื้อนี้แต่ซิมฝีมือแม่ค่ะ
เอาเพชรว่า
บ่บ่ต้องเผ็ดหลายจ้ะแม่
แซ่บคือเก่าค่ะเพราะว่าคล้ายตะขาบแล้วค่ะ
อ๊าดบักพริก
เอาเพชรหลายประมาณนี้
อันน่ะบักพริกจากโลจ้ะนี่
อ่า วันนี้ทุกอย่างคือบวกเพิ่มหมดเลย
ประมาณ
กุ้งกุ้งวันก่อนเอามาสองโลใช่ไหมแล้วก็ไปเอาจับตามใจมีอีกเจ็ดโลเออเอาห้าโลเป็นเจ็ดโล วันนี้เพิ่มเป็น แปดโลสี่โล ทุกอย่างคือเพิ่มหมดเลย
บัก
สุกอีกประมาณสัก
บักพริกเด้
สักครึ่งโลได้อยู่
บักพริกจากโลนี่ ทั้งเบิด เบิ่งค่ะพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นโหลหน่อยได้โหลใหญ่ค่ะ คือแบบว่าเยอะมาก แล้วก็รอเสิร์ฟความแซ่บนะคะ ผู้ใดที่มาเบื้องหน้าเวที
ขายหรือตับ
รับรองว่าได้ได้ซิมได้กินแน่นอน
ขายแบบนี้ตาม
ผู้ใดว่ามากก็อดไปค่ะ เอาอีหลีแล้วเนาะผู้ใดว่ามากก็อด
ใครมาได้กินหน้าเวที
<laughs>
ประเดี๋ยวขันบ่พ่อเสด็จไปบอกไปเอามาเพื่อ
อ๋อ อันนี้ทำการแพ็คใส่ถุงไว้เลยนะคะ แพ็คใส่ถุงไว้เลย ก็จะได้ไม่ต้องแบบว่า
เพราะวานบ่แพงบ่ได้ค่ะ
มา
มือแรกลุบทุนค่ะ
แมน
ย้ำสาม
หอยมันแพง
ย้ำสามจานค่ะจะมาหอยแข้งเบิดปุกเนาะ
หอยมันแพง หอยแครงมันแพง ถ้าต้องมีการกะปริมาณไว้ค่ะ
เอาตำอย่างจ้า
เสร็จแล้วนะคะยำ หอยแครงกุ้งสดนะคะร้อยหนึ่งแต่ว่าเงินเขาเหลือเก้าสิบบาทพี่น้องกติดไว้ก่อนสิบบาทค่ะ
ประเดิมประเดิมนี่แหละ จะมา เสียงงานอย่าง
อันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย
เรียนเชิดศิษย์เก่า
เดี๋ยวเฮาเฮาไปเส้นเฮาไปเส้นเฮาไปเส้นไก่ต่อค่ะ
กล้าไปดอก
อันเส้นนะจ้า จักบาท
ไม่ละสิบบาทครับ
ไม่ละสิบบาท เอา
อันนี้ไม้ละสิบห้า
อ่ะ นี่แหละ จักบาทสิบยี่สิบ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่ สามสิบห้า อันนี้ไม่ละสิบโมเมนติ เออ โอ้ย ลบทุนแล้วแค่คิดเงินนี่ก็ลบทุนแล้ว บ่ได้เอาเงินมาจ่ายซ้ำเดเดี๋ยวเอามาให้ จะสิละ เฮาเฮาเป็นคนมีเค ถ้าเอาอยู่ใส่ก็ได้เดี๋ยวเฮาจะมาจ่าย เราเป็นคนมีเคนะคะ รับสินค้าเรียบร้อยเดี๋ยวมาจ่ายตังค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ โอเค วันนี้เราก็ได้อ่าเมนูครบแล้วนะคะ วันนี้เอฟตำยำบูธแล้วก็ ปิ้งไก่ แล้วเราสิไปเติมพลังกันก่อนนะคะ ก่อนสิทำการแสดง ราตรีนี้อีกยาวไกล เงินบ่พอกับจังเอามาจ่ายเขาพี่น้องขั้นผู้ใดมามาชมสดๆนะคะ ก็จะได้พบกับร้านอาหารจากศิลปินนะคะ พบพอกันแน่นอนนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ